บ้านกะเหรี่ยงตาซูคีมีอยู่เกือบ20หลังคาเรือนด้านหลังของหมู่บ้านเป็นป่าใหญ่มีลำห้วยใสไหลลงมาจากดอยสูง ใกล้ๆกับริมห้วยห่างจากหมู่บ้านไปประมาณครึ่งกิโลเมตรมีต้นฮุงใหญ่มหึมาต้นหนึ่งกิ่งก้านสาขาใบดกร่มครึ้มแผ่ออกไปทุกทิศทาง ต้นฮุงใหญ่ต้นนี้แต่แรกไม่มีใครในหมู่บ้านสนใจเพราะเป็นไม้ป่าที่เห็นมีขึ้นอยู่ดาดดื่นตามป่าดงริมห้วยแต่อยู่มาวันหนึ่งในช่วงปลายฤดูฝนนายพรานคนหนึ่งสะพายปืนแก๊ปเดินมุ่งหน้าเข้าไปล่าสัตว์ในป่าบริเวณนั้น ขณะที่กำลังด้อมด้อมมองๆเขาได้เห็นค่างฝูงหนึ่งหากินอยู่บนยอดไม้จึงย่องเข้าไปหมายจะยิงให้ได้สักตัวหรือว่าสองตัวเอาเนื้อมาแกงทำกับข้าวหากเหลือก็จะทำเป็นเนื้อเค็มตากแห้งคล้ายเจ้าค่างฝูงนั้นมันจะรู้มันพากันกระโจนหลบไปบนยอดไม้สูงจากต้นนี้ไปต้นโน้นอย่างรวดเร็วไม่ยอมตกเป็นเป้าให้เขายิงมันง่ายๆนายพรานก็ไม่ละความพยายามหมอบบังต้นไม้พุ่มไม้ติดตามพวกมันไปจนถึงใต้ต้นหุง ต้นหุงสูงใหญ่แผ่กิ่งใบร่มคลึ้มฝูงค่างเกาะซุ่มอยู่บนกิ่งนั่งนิ่งเงียบไม่เคลื่อนไหว พรานชาวบ้านตาซูคีแงนคอมองค้นหาไม่นานก็เห็นค่างตัวหนึ่งหลบอยู่จึงประทับปืนขึ้นเล็งแต่แล้วสิ่งประหลาดก็เกิดขึ้นพอเขาเหนี่ยวไกปืนแทนที่จะเกิดเสียงดังปั้งก็กลับกลายเป็นว่าปืนด้านเขาพยายามเหนี่ยวไกยิงซ้ำอีก 2-3 หน แต่ก็ไม่เป็นผลปืนยิงไม่ออกเลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับปืนของเขาทำให้เขารู้สึกขัดอกขัดใจมาก โอ้เว้ยมันเป็นอะไรของมันวะ นายพรานคิดในใจเปลี่ยนแก๊ปใหม่แต่ก็ยังยิงไม่ได้อยู่ดี เมื่อยิงไม่ออกเจ้าค่างฝูงนั้นมันก็พากันโผล่หน้าออกมาจากที่ซ่อนจ้องดูเขาด้วยนัยน์ตาใสๆซื่อๆส่งเสียงร้องทักโครกครากโครกครากนายพรานหัวเสียไม่รู้จะทำอย่างไรได้แต่ยืนมอง ปืนข้าเป็นอะไรไปวะ เขาพึมพำพูดบ่นเดินออกจากใต้ต้นหุงต้นนั้นพอพ้นมาแล้วก็ลองยกประทับบ่าเหนี่ยวไกยิงขึ้นฟ้า แต่คราวนี้ปรากฏว่าก็เสียงดังปั้งควันและกลิ่นดินปืนฟุ้งตลบอบอวน เอ๊ะมันก็ยิงได้นี่หว่าเขาพูดกับตัวเองด้วยความพิศวงแล้วรีบบรรจุดินดำกระสุนนัดใหม่เดินกลับไปยังใต้ต้นหุงอีกครั้งด้วยหวังว่าค่างฝูงนั้นมันจะยังหลงเหลืออยู่บ้างบางตัวแล้วก็เป็นอย่างที่คิดมันยังอยู่จริงๆอีกตัวหนึ่ง เสร็จข้าแล้วเว้ยไม่รอดแน่แกเอ๋ย นายพรานกระหยิ่มประทับปืนเล็งใส่ทันทีแต่แล้วพอนกปืนสับลงไปปืนก็ด้านอีกก็ลองยิงอีกแต่ก็ยิงไม่ได้ค่างตัวนั้นจึงกระโจนหนีไปต่อหน้าต่อตาพรานชาวตาซูคีด่าปืนตัวเองว่า ไอ้ปืนบ้าแกเป็นอะไรของแกอยู่วะเดี๋ยวข้าฟาดให้หักเลยแต่แล้วทันใดนั้นเขาก็นึกเอะใจลองยกปืนขึ้นประทับบ่าใหม่หันปากกระบอกออกจากต้นหุงไปยังทิศอื่นแล้วลองยิงอีกหนปั้งเสียงปืนก็ดังระเบิดขึ้นกึกก้องนายพรานสะดุ้งใจเต้นแรงเดี๋ยวมองไปทางต้นหุงด้วยสายตาตื่นกลัวนายพรานขนลุกซู่ไปทั้งตัวรีบวางปืนลงยกมือไหว้พูดขอขมาผีต้นหุงใหญ่ริมห้วยต้นนั้นว่า ข้าแต่ผีต้นหุงยกโทษให้ลูกด้วยเถอะลูกไม่มีเจตนาลบหลู่ลูกไม่รู้อย่าลงโทษลูกเลยพูดขอขมาด้วยความกลัวดังนั้นแล้วก็รีบเดินหนีกลับเข้าหมู่บ้านไปทันทีเมื่อถึงหมู่บ้านก็บอกเล่าเรื่องราวให้เพื่อนบ้านหลายคนได้ฟังถึงอาถรรพ์ของต้นหุงใหญ่ริมห้วยชาวบ้านก็พากันเล่าลือที่เชื่อก็มีและที่ไม่เชื่อก็มี คนที่ไม่เชื่อก็คือเจ้าหนุ่มสองคนคือเจ้าหมอกับเจ้าซอเย เจ้าหมอพูดกับเจ้าซอเยขึ้นว่า ซอเย เราไปลองยิงต้นหงนั่นดูสักทีไหมจะได้พิสูจน์ว่าเรื่องราวที่ตาพรานนั่นพูดจริงหรือไม่จริง เจ้าซอเยซึ่งก็กำลังอยู่ในวัยคะนองผู้สนับสนุนคล้อยตามขึ้นว่า เอาเลยพรุ่งนี้เราไปพิสูจน์กันข่าวการจะไปพิสูจน์ความอาถรรพ์ของต้นหุงผีริมห้วยดังไปในกลุ่มของคนหนุ่มที่อยู่ในหมู่บ้าน พรุ่งนี้ตอนสายๆเจ้าหมอกับเจ้าซอเยจะไปยิงต้นหุงพวกเราไปคอยดูกันเถอะเด็กหนุ่มหลายคนต่างนัดแนะกันครั้นวันต่อมาก็พากันตามเจ้าหมอกับเจ้าซอเยไปเป็นกลุ่มเจ้าซอเยกับเจ้าหมอหัวโจกทั้งคู่สะพายปืนคนละกระบอกเดินนำหน้าไปพูดคุยเสียงดังอย่างคึกคะนองคนแก่คนเฒ่าในหมู่บ้านบางคนรู้เข้าก็พากันเตือนว่า พวกแก อย่าทำอย่างนั้นจะไปลองยิงทำไมต้นไม้ใหญ่ๆในป่าในดงมักจะมีผีสิงอยู่นะ ก็นั่นแหละอยากจะไปพิสูจน์ว่าจริงไหมไปดูกับเราไหมล่ะจะได้เห็นกับตาเจ้าซอเยพูดชักชวนอย่างไม่เกรงกลัวแล้วจากนั้นก็พากันเดินไปจนถึงต้นหุงใหญ่ชายห้วยไปหยุดอยู่ห่างประมาณ10 เมตรนกฝูงใหญ่ที่จับเกาะอยู่ต่างตกใจบินพลูหนีไปส่งเสียงเจี๊ยวจ้าวทั่วบริเวณเจ้าหมอหันไปบอกเจ้าซอเยว่า แกยิงก่อน หากแกยิงไม่ออกข้าจะยิงตาม เจ้าซอเยไม่รอช้ายกปืนประทับบ่า คนที่ตามไปดู 4-5 คนพากันถอยหลังมองด้วยความตื่นเต้น เจ้าซอเยขยับตัวก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าหนึ่งก้าวเท้าขวาขยับมาข้างหลังพอมั่นคงดีแล้วก็เหนี่ยวไกเสียงนกปืนสับดังแชะก็เงียบไปไม่มีเสียงระเบิดของปืนดังขึ้นมันจึงยิงซ้ำอีกทีหนึ่งแต่ก็ยิงไม่ออกหันหน้ามาพูดกับเจ้าหมอขึ้นว่า หมอข้ายิงไม่ออกยิงไม่ออกจริงๆงั้นข้าเองเจ้าหมอพูดแล้วก็รีบยกปืนของมันเล็งใส่บ้างครั้นเหนี่ยวไกแล้วปืนก็เงียบอีกพยายามอยู่หลายครั้งก็ยิงไม่ออกเลย หันไปทางอื่นเซ คนที่มาดูบางคนร้องบอกอย่างประหลาดใจหนุ่มขนองลองปืนสองคนก็เบนปากกระบอกปืนของตัวเองขึ้นฟ้าไปยังยอดไม้ต้นอื่นดูบ้าง คราวนี้เสียงปืนระเบิดดังเปรี้ยงเปรี้ยงเป็นที่น่าอัศจรรย์แก่คนกลุ่มนั้นทั้งหลายแต่แล้วทันใดนั้นเหตุการณ์ประหลาดไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นมีฝูงต่อตัวใหญ่ๆเกือบเท่านิ้วก้อยบินพลูพุ่งออกมาแล้วต่อยตีจนคนกลุ่มนั้นร้องโอดโอยเจ็บปวดวิ่งหนีล้มลุกคลุกคลานโอ้ยโอ้ยต่างคนต่างร้องลั่นวิ่งหัวซุกหัวซุนไปจนกระทั่งถึงหมู่บ้าน หน้าตาเนื้อตัวปูดบวมคนที่อาการหนักกว่าคนอื่นคือเจ้าหมอกับเจ้าซอเยถึงกับจับไข้ลุกไม่ขึ้นหลายวันพ่อแม่และญาติพี่น้องในหมู่บ้านต่างร้อนอกร้อนใจพากันไปปรึกษากับหมอผีหมอผีก็จุดเทียนจุดธูปทำพิธีเข้าทรงผลการเข้าทรงก็ออกมาว่าถูกผีต้นฮุงลงโทษเพราะไปลบหลู่ล่วงเกินพ่อแม่ของเจ้าหมอและเจ้าซอเยจึงพากันจัดทำเครื่องเซ่นไหว้เทียนธูปดอกไม้ไปขอขมาที่โคนต้นฮุงใหญ่โดยพูดบอกว่า ข้าแต่ผีต้นฮุงลูกชายของพวกเฮาทำไม่ดี พากันมาลบหลู่ท่านด้วยความคะนอง บัดนี้ได้รู้สำนึกผิดแล้วขอท่านผีต้นฮุงจงยกโทษให้ลูกของเฮาทั้งสองด้วยเถอะขอให้หายวันหายคืนฟื้นจากเจ็บไข้ได้ป่วยพวกเฮาที่เป็นพ่อแม่จะได้สั่งสอนไม่ให้พวกมันทำผิดอีกต่อไป บอกกล่าวด้วยความเคารพนอบน้อมแล้วก็พากันปัดกวาดเก็บกิ่งไม้ใบไม้แห้งๆรอบโคนต้นหุงจนสะอาดเด็ดดอกไม้ป่าหลากสีงดงามมาร้อยเป็นพวงมาลัยบูชาผีต้นหุงแล้วพากันกลับคืนสู่หมู่บ้าน ก็เป็นที่น่าประหลาดใจวันรุ่งขึ้นเจ้าหมอและเจ้าซอเยซึ่งนอนสมไม่หือไม่อือมาหลายวันก็ดีขึ้นแล้วค่อยๆหายเป็นปกติใน3 วันต่อมา นับแต่นั้นชาวกะเหรี่ยงหมู่บ้านตาซูคีก็ต่างรับรู้ไม่มีใครกล้าไปยิงสัตว์ใกล้ต้นหุงต้นนั้นต่างบอกสอนตักเตือนลูกหลานว่าพวกแกทั้งหลายต้นหุงใหญ่ริมห้วยตาซูคีมีผีอยู่นะอย่าไปใกล้อย่าไปลบหลู่เป็นอันขาดผีจะทำร้ายเอา การเวลาผ่านไปอีกประมาณ3 เดือนกองวัวต่างของสางอุ่นเปิงได้เดินทางผ่านไปทางหมู่บ้านตาซูคีไปหยุดพักอยู่ริมห้วยในเวลาบ่ายใกล้ค่ำแล้วก็ช่างเป็นการบังเอิญเหลือเกินที่มีกองวัวต่างอีกกองหนึ่งเดินมาจากเส้นทางตรงกันข้ามแล้วมาหยุดพักอยู่ริมห้วยตาซูคีเช่นเดียวกันแต่อยู่ห่างกันออกไปพอมองเห็นกันและกันได้กองวัวต่างกองนั้นมีประมาณ30ตัวคนคุม6คนจ่ายโพกับตาอินตะไปทักทายไต่ถามก็ทราบว่าเดินทางมาจากอมก๋อยกำลังจะไปศพเมยครั้นพอตกค่ำก็ต่างก่อกองไฟขึ้นภายในเขตค่ายพักของพวกตนบรรยากาศในแดนป่าริมห้วยอย่าเยือกเย็นเป็นคืนแรม2ค่ำที่มีดวงจันทร์ส่องแสงสว่างอยู่กลางฟ้าคนในกองวัวต่างจากอมก๋อย2คนพากันสะพายปืนไปซุ่มยิงสัตว์ยิงเก้งใหญ่ตัวหนึ่งพอมันทรุดลงก็จะยิงซ้ำแต่ไม่ทันได้ยิงมันลุกขึ้นวิ่งกลับหลังส่วนเสกระเพกกระเพกไปในป่าเห็นได้ชัดเจน มันถูกปืนแล้วไปตามมันไปมันไปไม่ได้ไกลหรอก นักล่าจากอมก๋อย2คนวิ่งตามกันไปทันทีอย่างกระชั้นชิดไม่ลดละเก้งบาดเจ็บตัวนั้นวิ่งหนีตายไปล้มอยู่ใต้ต้นหุงใหญ่ มันกระเสือกกระสนเอาตัวซุกเข้าไปที่โคนต้นหุงด้วยความรักตัวกลัวตายคนกองวัวต่างจากอมก๋อยตามไปทันก็ยกปืนหมายจะยิงซ้ำให้ตายคามือ แต่แล้วพอสับไก่เสียงปืนก็ดังแชะ กระสุนด้านยิงไม่ออกทั้งสองกระบอก เฮ้ยปืนเป็นอะไร คนทั้งสองต่างร้องเสียงดังเจ้าเก้งที่น่าสงสารตัวนั้นก็พยายามจะยันตัวลุกขึ้นวิ่งหนีคนหนึ่งก็ร้องขึ้นว่า เร็วเอามีดฟันมันให้ตายอย่าให้มันหนีไปได้แล้วต่างดึงมีดที่เหน็บห้อยอยู่ข้างเอวเดินปรีเข้าไป แสงจันทร์สลัวส่องให้เห็นสายตาท่าทางของเก้งเคราะห์ร้ายที่น่าสงสารตัวนั้นมันพยายามจะตะเกียกตะกายหนีแต่ก็ไม่อาจจะเคลื่อนหนีต่อไปได้มีดคมในมือของคนทั้งสองจึงฟาดฟันลงไปที่หัวและลำคอของมันอย่างรุนแรงเสียงมันร้องได้เพียงครั้งเดียวก็ฟุบหมอบตัวสั่นกระตุกกระตุกอึดใจต่อมาก็แน่นิ่งไป คนกองวัวต่างอมก๋อยก็ดีใจพูดว่า เสร็จเราแล้ว ตัวใหญ่ซะด้วยลากมันกลับไปแล่เนื้อที่กองวัวต่างของเรากันเถอะคนทั้งสองช่วยกันลากซากเก้งตัวนั้นไปจนกระทั่งถึงค่ายพักส่งเสียงพูดร้องบอกเพื่อนอีก4คนที่ยังไม่นอนว่า ข้าสองคนยิงเก้งได้มาช่วยกันแล่เนื้อมันเร็ว เพื่อนๆก็พากันมาดูและต่างดีใจที่จะได้กินเนื้อเก้งก่อนเข้านอน แต่แล้วขณะที่ลงมือแล่เนื้อก็บังเกิดเหตุการณ์ที่น่าพิศวง นั่นคือมีลมป่าพัดอู้อู้มาอย่างแรงจนต้นไม้รอบๆค่ายพักโยกไหวเปลวไฟในกองไฟพลิ้วสะบัดวูบวาบวูบวาบพอสายลมหยุดพัดเพื่อนๆในกองวัวต่างจากอมก๋อย4คนก็ได้เห็นคนยิงเก้งทั้งสองมีอาการเปลี่ยนไปลุกพรวดพลาดขึ้นจากซากเก้งเดินทำตัวแข็งทื่อตามกันเข้าไปในป่าทางทิศที่ลากซากเก้งมา พวกแกเป็นอะไรจะไปไหนกันหัวหน้าคนคุมกองวัวต่างร้องถามอย่างประหลาดใจแต่คนทั้งสองไม่ตอบเดินทื่อไปท่ามกลางแสงจันทร์อย่างน่าพิศวงไม่พูดไม่จาเพื่อนในกองวัวต่างก็เดินตามพลางร้องเรียก กลับมาไอ้วะไอ้ทันพวกแกเป็นอะไรจะไปไหนกัน ร้องถามแล้วก็ช่วยกันกระชากดึงหน่วงเหนี่ยวไว้แต่นายวะนายทันคนฆ่าเก้งก็สะบัดจนคนที่ดึงล้มหงายไม่อาจต้านทานแรงกำลังได้แสงจันทร์สาดส่องและเห็นดวงหน้าของคนทั้งสองกลายเป็นดวงหน้าของภูตผีที่น่ากลัวตาถลนลุกแดงวาววาวยิ้มแสยะถลึงใส่เพื่อนอีก3คนที่ติดตามไปพอไปถึงก็ยืนหันหลังพิงโคนต้นหุงนิ่งเฉยเป็นรูปปั้นไม่พูดไม่จามีเพียงดวงตาที่กลอกกลิ้งไปมาทุกคนเห็นแล้วก็ถอยหลังพูดบอกกระซิบกัน ไอ้วะไอ้ทันถูกผีเข้าแย่แล้วจะทำยังไงกันดี ปรึกษากันและกันด้วยความกลัวแล้วก็ช่วยกันหาฟืนหากิ่งไม้แห้งๆมาก่อกองไฟจุดให้ลุกสว่างโพลงขึ้นพอไฟสว่างคนกองวัวต่าง3คนก็สะดุ้งเฮือกขึ้นอีกครั้งเมื่อแสงไฟส่องให้เห็นภาพร้ายอีกภาพหนึ่งที่โผล่ออกมาจากโพรงต้นหุงข้างๆลำตัวของคนที่ถูกผีเข้าทั้งสองงูใหญ่ตัวเท่าต้นแขนสีดำเมื่อมลายสลับเหลืองตัวหนึ่งชูคอส่ายแลบลิ้นแผลบๆอยู่ตลอดเวลาห่างจากตัวของนายวะกับนายทันแค่ศอกเดียวเป็นภาพที่น่าเสียวสยอง งูงู คนที่เห็นพากันอุทานตัวสั่นถอยหลังกรูด ขณะนั้นเป็นเวลาประมาณใกล้4 ทุ่มบรรยากาศเยือกเย็นแสงจันทร์สว่างไปทั่วราวป่าสร้างอุ่นเปิงซึ่งเพิ่งจะเข้านอนได้ครู่เดียวต้องลุกขึ้นเพราะเสียงคนยามมาร้องเรียก นายฮ้อยคนกองวัวต่างจากอมก๋อยเป็นสังก็อ่ำหูเขามาขอความช่วยเหลือ ซางอุ่นเปิงก็รีบคว้าปืนคว้าดาบสะพายย่ามลุกออกไปที่กองไฟเห็นคนกองวัวต่างจากอมก๋อยคนหนึ่งยืนคอยอยู่ด้วยท่าทางวิตกทุกข์ร้อนกังวล นายฮ้อยช่วยพวกเขาด้วยพวกเขาสองคนถูกผีเข้าผีมันสะกดไปไว้ใต้ต้นฮุงใหญ่แล้วก็งูอีกตัวหนึ่งเป็นงูผีน่ากลัวเหลือเกินมันทำท่าข่มขู่ไม่ให้พวกเขาเข้าไปใกล้พวกเขากลัวหมดปัญญาจะแก้ไข จึงมาขอความช่วยเหลือจากนายฮ้อยนายฮ้อยไปช่วยดูหน่อยเถอะช่วยพวกเขาด้วย คนจากอมก๋อยวิงวอนซางอุ่นเปิงจึงชวนใจโพไปเป็นเพื่อนเดินตามหลังลัดไปในป่า ครู่หนึ่งต่อมาก็เห็นแสงไฟลุกโพลงอยู่ใต้ต้นหุงใหญ่เบื้องหน้า คนที่เฝ้าอยู่สองคนเมื่อเห็นซางอุ่นเปิงจายโพและเพื่อนของตนเดินมาก็ดีใจพูดบอกว่า นายฮ้อยช่วยทีนั่นนั่นมันยืนนิ่งอยู่โคนต้นหุงนั่นแล้วก็งูตัวใหญ่น่ากลัวเหลือเกิน ซางอุ่นเปิงก็สอบถามความเป็นไปของเหตุการณ์เรื่องราวที่เกิดขึ้นคนอมก๋อยสามคนก็พากันบอกเล่าเมื่อรู้ถึงความเป็นไปแล้วซางอุ่นเปิงก็พูดเบาๆบอกทุกคนในที่นั้นขึ้นว่า พวกแกเฉยๆนะอย่าเอะอะวุ่นวายข้าจะพูดขอร้องเขาดีๆแล้วซางอุ่นเปิงก็ก้าวเข้าไปยืนนิ่งอยู่ต่อหน้าคนที่ถูกผีสะกดและต่อหน้าของงูลายดำสลับเหลืองใหญ่ที่ชูคอแลบลิ้นจ้องอยู่นั้นสำรวมใจให้แน่วแน่จนเกิดเป็นฌานจากนั้นก็แผ่ความเมตตาไปแก่ผีที่สิงสู่อยู่ณต้นหุง ซางอุ่นเปิงได้เห็นด้วยมโนมยิทธิเตโชกสิณ เห็นผีต้นหุงเป็นผู้เฒ่ารูปร่างสูงใหญ่ยืนนิ่งอยู่ข้างๆโคนต้นหุงเบื้องหน้าซางอุ่นเปิงครั้นเห็นแล้วก็ประนมมือน้อมหัวเจรจาด้วยถ้อยคำที่นุ่มนวลอ่อนโยนมีสัมมาคารวะมีไมตรี ไม่สูงค่าท่านผู้เฒ่าเฮาชื่อซางอุ่นเปิงขอแสดงความเคารพท่านเฮานำบุญมาฝากเป็นบุญสวดมนต์ภาวนาบูชาคุณพระศรีรัตนตรัยอันได้แก่พระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เมื่อตอนพลบค่ำวันนี้เฮาซางอุ่นเปิงขออุทิศบุญให้แก่ท่านผู้เฒ่าด้วยความเต็มใจยินดีขอท่านผู้เฒ่าจงอนุโมทนามีส่วนในบุญที่เฮามอบให้นี้เถิด ทันใดนั้นผีผู้เฒ่าต้นหุงก็ยิ้มน้อยๆด้วยความเมตตาการุณจ้องดูซางอุ่นเปิงด้วยสายตาอ่อนโยนนับถือพูดตอบด้วยภาษาแห่งดวงจิตที่ผู้ทรงฌานฤทธิ์เท่านั้นจะได้ยินพูดขึ้นดังนี้ว่า สางอุ่นเปิงขอบคุณนะที่มีน้ำใจต่อเราผู้เฒ่าเราเพียงแต่จะลงโทษพวกมันให้หวาดกลัวหลาบจำมันสองคนนี้นิสัยดุร้ายมันฆ่าฟันสัตว์ป่าที่น่าสงสารต่อหน้าต่อตาของเราผู้เป็นเทพรักษาอยู่ที่ต้นหุงนี้เอาเถอะ เพื่อเห็นแก่สางอุ่นเปิงผู้ทรงคุณความดีแล้วก็มีไมตรีอุทิศบุญแก่เราเราเกรงใจเราจะยกโทษให้พวกมัน แต่ขอให้บอกพวกมันว่าหากพวกมันมาฆ่าสัตว์ในแดนป่าสาละวินในเขตของเราอีกต่อไปเราจะไม่ไว้หน้าจะลงโทษมันให้สาสมให้หนักหนาสาหัสเลยทีเดียวบอกพวกมันด้วยนะสางอุ่นเปิงขอบคุณที่อุทิศบุญให้ดีใจที่ได้พบและได้รู้จัก ผีผู้เฒ่าต้นหุงพูดเสียงอ่อนโยนแล้วเลือนลางจางหายไปจากดวงฌาน สางอุ่นเปิงน้อมหัวประนมมือขอบคุณอีกครั้งว่า ขอบคุณท่านผู้เฒ่าขอบคุณไหว้แล้วพูดแล้วก็ถอยหลังออกมาอึดใจต่อมาทุกคนในที่นั้นก็ได้เห็นว่า งูใหญ่ที่ชูคออยู่ค่อยๆลดถอยหายลงไปในรูโพรงไม้ สางอุ่นเปิงก็เดินเข้าไปเขย่าตัวของนายวะและนายทันคนที่ถูกผีสะกดทั้งสอง นายวะและนายทันก็สะดุ้งรู้สึกตัวคืนสติพอรู้ว่าตัวเองถูกผีเข้าสะกดมาก็ต่างพากันหวาดกลัวหน้าซีดขาวทรุดตัวลงนั่งใต้ต้นหุงก้มกราบไหว้พูดขอขมาขออโหสิกรรม เฮาจะไม่ทำอีกแล้วยกโทษให้พวกเฮาด้วยเถอะท่านผีต้นหุงเฮาสำนึกแล้วเฮาขอสัญญา แล้วบัดดลนั้นกระแสลมป่าก็พัดพลูมากิ่งใบต้นหุงสะบัดไหวดังสู้ซ่าน่าสะพรึงกลัว เก้งตัวนั้นพรุ่งนี้เช้าจงเอาไปฝังเสียอย่ากินมันนะ ซางอุ่นเปิงบอกคนเหล่านั้นก็รับคำแล้วเดินออกจากต้นหุงด้วยความยำเกรง คืนนั้นซางอุ่นเปิงนิมิตฝันว่าผู้เฒ่าต้นหุงมาร้องเรียกชวนให้เขาไปเที่ยวบ้านซางอุ่นเปิงก็ตามไปได้เห็นคฤหาสน์หลังใหญ่อยู่หลังหนึ่งงดงามตระการตาผู้เฒ่าเจ้าของบ้านเอาน้ำร้อนน้ำชาหอมกรุ่นมาต้อนรับซางอุ่นเปิงแล้วพาเขาเข้าไปในห้องพระประจำเรือน เขาได้เห็นพระพุทธรูปสีทองงดงามแวววามอารามตาซางอุ่นเปิงก็ประนมมือก้มกราบด้วยความปลื้มปีติศรัทธา มาซางอุ่นเปิงมาสวดมนต์ด้วยกัน ผู้เฒ่าเจ้าของคฤหาสน์เอ่ยชวนแล้วประนมมือเอ่ยคำสวดนำขึ้นว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมัง สรณังคัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ เสียงของผู้เฒ่าดังกังวานไปทั่วห้องพระ ซางอุ่นเปิงได้ยินแล้วก็บังเกิดความเอิบอิ่มปิติจนขนลุกสู้สู้ แล้วเขาก็ตื่นจากนิมิตนั้นตื่นขึ้นมาแล้วก็ยังรู้สึกว่าเสียงสวดมนต์ของผู้เฒ่ายังคงดังก้องอยู่ไม่จางหาย รุ่งเช้าก่อนจะออกเดินทางซางอุ่นเปิงกลับไปที่ต้นหุงประนมมือพูดเอ่ยอำลา ขอบคุณท่านผู้เฒ่าที่เมื่อคืนนี้พาเฮาเที่ยวบ้านและห้องพระของผู้เฒ่างดงามนักเป็นบุญของเฮาที่ได้มาเห็นขอให้ผู้เฒ่าจงอยู่ดีมีความสุขหากเฮาผ่านมาทางตาซูคีอีกเฮาจะมาเยี่ยมท่านผู้เฒ่าอีกนะลาก่อนลาก่อนท่านผู้เฒ่าซางอุ่นเปิงน้อมไหว้แล้วก้าวเดินจากมาเขาไม่ได้เหลียวหลังกลับไปมองหากว่าเขากลับไปมองเขาก็คงจะได้เห็นผู้เฒ่ารุกขเทวาต้นหุงต้นนั้นยืนยิ้มมองตามหลังเขาอยู่ด้วยสายตาที่อ่อนโยน ลาก่อนซางอุ่นเปิงขอให้จงอยู่ดีมีสุขเช่นกันไม่สูงค่าซางอุ่นเปิงไม่สูงค่ารุกขเทวาต้นหุงพึมพำ